ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็มานั่งอยู่ข้างผมแล้วคุณต้นอุบลนะฮะเดินทางมาจากอุบลราชธานีเลยนะครับครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมนะฮะนี่นะฮะคุณต้นอุบลฮะเดินทางออกมากี่โมงครับคุณต้น
มาตั้งแต่บ่ายสองแล้วครับผม
บ่ายสองขับมาเรื่อยๆนะฮะก็
ครับ มาเรื่อยๆครับวันนี้
ห้าร้อยกว่าโล
ใช่ครับ
ครับถือว่าไกลมากนะฮะก็คุณต้นนี่ก็เป็นเซียนอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะแล้วก็เป็นประธานชมรมของที่
ตลาดหกครับ
ตลาดหกนะฮะก็ใครไปอุบลจังหวัดอุบลราชธานีก็มาหาคุณต้นได้เลย
ครับ
นะครับผมทีนี้คุณต้นเนี่ย สนิทกับหลวงปู่อ่องมากแล้วก็เป็นศิษย์ใกล้ชิดนะฮะถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นลูกหลานเลยก็ว่าได้
ครับ ครับเป็นลูกบุญธรรมท่านเลยครับ
ลูกบุญธรรมนะฮะ
ครับ
ทีนี้หลวงปู่อ่องเนี่ยคุณต้น
ครับ
ประวัติท่านเนี่ย บวชตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
บวชตั้งแต่สิบสี่ปีครับผม
ครับอายุสิบสี่นะฮะ
สิบสี่ปีก็ถือเพศพรหมจรรย์มาเลยนะครับผมจน
อื ม
เดี๋ยวนี้อายุแปดสิบแปดปีแล้วครับผม
อืม
แปดสิบแปดพันเอหกสิบแปดพันเอ
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดพรรษาครับ
นะครับผมนะฮะทีนี้หลวงปู่อ่องเนี่ยอยู่กับ
ครับ
หลวงปู่กรรมฐานแพง
ตั้ง
ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับผม
นะฮะ
ตั้งแต่สิบสี่ สิบสี่ขวบเลยครับบวชเนนก็ไปอยู่กับกรรมฐานแพง
อืม ครับ
กรรมฐานแพงเนี่ยเป็นอาจารย์ของยาท่านสวนด้วยนะครับเป็นศิษย์
ครับ
ผู้ใกล้ชิดสมเด็จลุนเรียกว่าศิษย์เบื้องขวาของสมเด็จลุนเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเกริ่นนิดนึงอ่าหลวงปู่สวนเนี่ยแฟนรายการบางท่านเนี่ย
ครับ
ยังไม่รู้ว่าหลวงปู่สวนยังไงเพราะหลวงปู่สวนเนี่ยเก่งไหม
ครับ
วัตถุมงคลของท่านแพงหรือเปล่า
แพงครับผมวัตถุมงคลของท่านเนี่ย
อืม
จะมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสนเลยครับผม
อืมนะครับ
บางองค์เรียกว่า หลายแสนเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผมนะฮะและ ส่วนอ่าสำเร็จลุนเนี่ย
ครับ
เป็นพระจากที่ไหนครับ
พระจากประเทศลาวครับผม
ประเทศลาวนะครับ
ครับท่านไปมา ไอ้วัดสิงหารประจำสมัยก่อนนะครับ
อืมครับ
ก็เรียกว่ากฤษฎาภิริหารของท่านนี่มากมายเลยครับผม
อื ม
จนชาวฝรั่งเศสเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยท่านจะเหยียบเรือของฝรั่งเศสเรือรบของฝรั่งเศสให้จมน้ำได้เลยนะครับ
ครับ อืม
ตามประวัติเล่าขานกันมานะครับ
ครับผมแล้วก็สายสำเร็จลุนนี่ก็จะมีพระทางจังหวัดอุบลเนี่ย ก็หลายรูปนะที่โด่งดัง
ใช่ครับ
หลวงปู่สวน
ครับ
นะครับหลวงปู่คำบุตติโต
ใช่ครับ
หลวงปู่เก่งธนวโร
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็
หลวงปู่ขุนอีกรูปหนึ่งครับ
หลวงปู่ขุนอนุตตโล
ครับ
นะฮะแล้วก็หลวงปู่อ่องอันนี้สืบสานตำนานของสายสำเร็จลุน
ครับอย่างใกล้ชิดเลยครับ
นะครับ ครับผมนะก็เรียกสายชิด
ครับสายชิดเลยครับ
ใช่ไหมฮะ นะครับผมทีนี้มาเรามาวกกลับมาหลวงปู่อ่อง
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของหลวงพ่อกรรมฐานแพงด้วยเมื่อกี้ยังไม่ได้คุยถึงหลวงพ่อกรรมฐานแพง
ใช่ครับ
นะฮะ
หลวงปู่กรรมฐานแพงเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นเจ้าวาด องค์เก่าของวัดสิงหาร
ครับผม
วัดที่หลวงปู่เป็นเจ้าวาดทุกวันนี้นะครับแต่ทีนี้หลวงปู่ท่านย้ายไปจำพรรษาที่
อืม
ไอ้ทุ่งนานะครับเพราะว่าท่านต้องการปลีกวิเวกนะครับ
ครับผม แล้วเขาว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ ฝึกวิปัสสนากรรมฐานตั้งแต่สมัยปู่กรรมฐานแพงแล้ว
ครับเป็นเป็นดงว่านยานะครับ
นะฮะ อื
เป็นที่เรียนวิชาของเกจิรุ่นเก่านะครับ
ม อืม
ไปฝึกกรรมฐานตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับผมนะฮะ ทีนี้หลวงปู่อ่องก็ฝึกวิชากรรมฐานแล้วรู้สึกว่ามี ที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
อาอาคมของท่านเนี่ย
ครับ
เรื่องคาถาหมัดมวยที่ท่านไม่ไม่ไม่ลงให้ใครเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
เรื่องหมัดมวยหนึ่งแล้วก็เรื่องต่อกระดูก
ต่อกระดูกนี่เห็นจัดจะ
ครับ เห็นจะจะล่าสุดนะครับ
ครับ ครับผม
ฤาษีเทพมุนีเนี่ยครับ
อื ม
เป็นฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน
ครับผม
ไปขาหักสามวัน
อืม
ว่าจะไปหาหมอแล้วทีแรก ไปหาหลวงปู่ให้หลวงปู่ท่านเป่าให้
ครับ คือหมอบอกต้องเข้าเฝือกใช่ไหมฮะแต่
ครับต้องเข้าเฝือก
ฤาษีนี่ไปให้หลวงปู่เป่าหาย
หายเลยครับเดินได้กลับมาเดินเดินได้เลยครับ
นะครับ นะครับอันนี้คือภาพพิธีวันงานหลวงปู่เขียนบุญญากาโมซึ่งวันนั้นก็มีเหรียญของหลวงปู่อ่องเข้าไปปลุกเสกด้วยเสกพร้อมกัน
ครับ เหรียญพรหมยินดีแปดแปดครับผม
อืมนะครับที่คุณต้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็วันนั้นก็จะรู้สึกจะมีสามรุ่น
ครับ
มีน้องกุมารด้วย นะครับแล้วก็มีเหรียญเหรียญเทพอาพรหมยินดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตะกรุดหล่อของหลวงปู่เขียนบุญญากาโม
ครับเหรียญหล่อด้วยนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินรุ่นเงินมาอีสาน
นะครับ อืมอันนี้คือเหรียญอ่าพรหมยินดีแปดแปดนะ
ครับผม
เหรียญที่ผมชอบมากเพราะข้างหลังสวย
ครับ
ข้างหลังที่สวยเนี่ย ที่ผมชอบยันเพราะว่าหลวงปู่ท่านได้ลงจานอักขระเอง
ใช่ครับท่านลงลงกำกับยันมาเองเลยครับยันนี้เป็นยันเฉพาะสายสมเด็จรุ่นครับ
นะครับผม อื ม อื
เรียกได้ว่า
ม
ถ้าเรียกภาษาพื้นบ้านก็เรียกว่า เหรียญยันพรหมสำเร็จนะครับ
ครับผม ครับจะมีภาพนะฮะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์รบช่วยเปิดด้วยนะฮะเปิดมาเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าภาพตอนที่ หลวงปู่อ่องจะอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วตาท่านมองแทบจะไม่เห็นนะฮะตอนนี้ตามัวๆแต่การจารอักขระใน
ครับ
เอามาให้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากนี่ฮะท่านเขียนให้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ดูฮะความสวยงามของของของภาพที่ท่านเขียนออกมา
ครับ
เหมือนแบบหมึกพิมพ์เข้าลงไปเลยนะฮะนะฮะคุณต้นนะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะดูสิครับคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะตาท่านมองแทบจะไม่เห็นนะครับ
ครับ
นะฮะแต่ดูอักขระสวยงามนะฮะอันนี้คือเป็นยันของทาง
สายสมเด็จรุ่นเลยครับ
สายสมเด็จรุ่นเลยนะครับ
เรียกว่ายันพรหมสำเร็จครับ ใครเอาไปบูชาเอาไปใช้ก็จะสำเร็จครับผม
อืม อืม ถือว่าสุดยอดนะฮะเหรียญรุ่นนี้แล้วหลวงปู่ท่านก็ตั้งใจมากบอกรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตั้งใจมากแล้วก็แปดแปดนี่ก็
ครับ ครับ
infinity
ใช่ครับผม
นะครับผมนะไม่มีอะไรกินไม่มีวันหมด
ใช่ครับ
นะครับผม
รวยอย่างเดียวครับ
รวยอย่างเดียวรุ่นนี้นะฮะ infinity นะครับก็ทีนี้เหรียญเนี่ยจะมีเนื้ออะไรบ้างฮะกรรมการใหญ่หมดแล้ว
ครับผม
นะครับผม
ก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ
ครับผม
สร้างสี่สิบเก้าเหรียญเหรียญละ
ครับ
สามพันห้าร้อย บาทครับ
ครับผมสร้างแค่สี่สิบเก้าเหรียญนะฮะ
เนื้อ ครับผมตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ
ครับผม
ส่วนเนื้อเงินลงชาเออลงยา
ราชาวดี
ราชาวดีสีแดงนะครับสร้างหนึ่งร้อยแปดองค์ครับบูชาสองพัน
ครับผม ครับ
บาทครับ
อืมนะครับ
แล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ
ครับผม
บูชา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ
อืมครับผม
แล้วก็นวโลหะหน้ากากทองคำนะครับสร้างสี่สิบเก้าองค์อันนี้ก็
ครับผมอันนี้อันนี้คือเนื้อเงิน
ครับผมเนื้อเงินครับตัวนี้สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ
นะครับ นะฮะ ครับมีโค้ดและหมายเลขกำกับ
ครับผม
นะครับผมนะฮะ อันนี้เนื้อเงินหน้ากากทองคำโอ้สร้างน้อยมากคุณต้น
ครับสร้างสี่สิบเก้าเหรียญครับ ครับ
จะพอไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ที่อุบลก็น่าจะหมดแล้วนะฮะเนี่ย
ครับตอนนี้ใกล้ใกล้หมดแล้วครับ
นะครับ อันนี้นวะหน้ากากเงิน
หน้ากากเงินครับ
นะครับผม
อันนี้ก็สร้างแค่หนึ่งร้อยแปดเหรียญครับ
โอ้สร้างน้อยนะฮะ
ครับ
บูชาเท่าไหร่นะครับอันนี้นวะหน้ากากทอง
บู หน้ากากทองนี่บูชา สองพันห้าร้อย ครับผม
อืมสวยงามมากฮะเป็นนวะเต็มสูตร
ครับ ครับ
นะครับผมนะฮะถือว่าสวยอันนี้นวะ
อันนี้เนื้อนวะบูชาสี่เก้าเก้าครับผม
ครับผมนะฮะ นะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเนื้อนะฮะอันนี้
ครับเนื้อทองแดงบูชาแค่หนึ่งร้อยบาทเองครับ
เนื้อทองแดง อืมนะครับผมอันนี้เนื้อทองฝาบาท
ครับ
นะฮะหรือเนื้อสำชนวน
ชนวนครับตัวนี้เนื้อชนวน
นะครับสองร้อยนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวพามาชมภาพ วี ที อาร์ เข้าทันไหมฮะ นะฮะนะครับเดี๋ยวแล้วให้คุณผู้ชมมาชมภาพ วี ที อาร์ กันก่อนนะครับเป็น วี ที อาร์ ภาพที่พุทธาภิเษกนะครับวันนั้นที่เข้ามาร่วมทั้งหมดสามรุ่นครับมารับชมก่อนนะ
นิมนต์ครับพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ทั้งหกครับหลวงพ่อคูณวัดจำโล วัดบัลลังก์ครับ อำเภอโนนไทยจังหวัด นครราชสีมานะครับหลวงพ่อพูนทรัพย์นะครับก็พระเกจิอาจารย์จอมหาเวทนะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลวงปู่อ่องครับ ครับหลวงพ่อ ครับหลวงพ่อบุญนะครับหลวงพ่อบุญนะท่านพลตำรวจโทรักษาเกษมสารนะครับหลวงปู่ถุมวัดใหญ่ทองสว่างนะอยู่อำเภอวารินชำราบนะครับเป็นศิษย์ในสายของบูชานะวัดป่าหนองโพนะแล้วก็นี่หลวงพ่อสว่าง วัด วัดป่าแสนนิยมนะครับโด่งดังมากพระขุนแผนนะฮะครับเมื่อปีที่แล้วครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อเขียนเราถามคนนี้นะครับก็ หลวงพ่อเขียนปุญญากาโมนะเทพเจ้าแห่ง บ้านโพนศรีนะฮะโด่งดังมากพระขุนแผนนะฮะครับวันนี้ก็ท่านเป็นประธานในพิธีมหาพุทธาภิเษกก็กราบอาราธนา
ครับถ้าเป็นวันงานพระพิธีพุทธาภิเษกนะครับหลวงปู่อ่องนี่ตอนนั่งพุทธาภิเษกนี่ก็เหมือน คุณ
หุ่นเลยครับ
นั่งนิ่งนะฮะถือว่าท่านฝึกวิปัสสนากรรมฐานมามากอยู่นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นพระที่มาก ด้วยพรรษา
พรรษาครับ
ด้วยนะครับหกสิบแปดพรรษา
หกสิบแปดพรรษาครับ
อายุแปดสิบแปดปี
ครับ
นะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับศูนย์ แปด เจ็ดนะฮะหก แปด หก สี่ เก้า เก้า เก้านะครับนะฮะก็ลองโทรมาสอบถามกันว่ามีเหรียญอะไรมั่ง นะครับเพราะเหรียญเนี่ยทองทองแดงแค่หนึ่งร้อยบาทเอง
ครับ
นะครับเหรียญนี้ผมว่าดังแน่เพราะว่าสร้างน้อยมีโค้ดมีหมายเลขกำกับวัตถุประสงค์นะครับ
วัตถุประสงค์นี่ก็คือเอาไปทำกองทุนดูแลสุขภาพของหลวงปู่
ครับผม
แล้วก็บูรณะสถานปฏิบัติธรรมของท่านนะครับ
อื
ท่าน
ม
ถ้า ท่านใดเคยไปกราบท่านเนี่ยจะเห็นว่าท่านอยู่แบบ แบบสมถะเรียบง่ายมากเลยครับผม
ครับผมนะฮะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าแล้วเรามาคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่ครับ
ตามเซียนส่องพระ